Welcome to Ad Addict Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ ยี่สิบ กับผม เพิร์ท พงษ์ปิติ ผาสุขยืดครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือเรื่องของเทรนด์นะฮะ โดยที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้แหละว่าเฮ้ยมันมีเทรนด์อะไรที่อัปเดตกันบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมได้มีโอกาสนะฮะไปเยี่ยมชมงานหนึ่งมานะฮะก็คืองาน Startup Thailand สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็มี speaker เจ๋งๆจากทั่วโลกมากมายเลยนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับ Startup Thailand เนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกับทาง Creative Talk นะครับ แล้วก็มี speaker ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวงการ Creative หรือว่า Marketing เนี่ยมาให้คำแนะนำมาให้ความรู้สิ่งที่น่าสนใจกันเพิ่มเติมมากมายเลยด้วยนะฮะ โดย session หนึ่งที่วันนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือ session ของ Creative แล้วก็ Marketing Trend Beyond สองพันสิบเก้า นะครับ โดยที่ได้รับเกียรติจากคุณหนึ่งอัศวินนะฮะจาก GREYnJ แล้วก็คุณบีสโรจจาก Rabbit's Tale เนี่ยมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมขอเลือกมาเรื่องหนึ่งละกันที่เป็นเรื่องที่คิดว่าน่าจะจำเป็นนะครับสำหรับนักโฆษณาแล้วก็นักการตลาดหลายๆท่านนะฮะ เพราะว่าผมอยากจะอัปเดตให้เห็นกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีเทรนด์ของพฤติกรรมผู้บริโภคอะไรกันบ้างนะครับที่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับครึ่งปีหลัง สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันนะครับคืออัปเดต สี่ เทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ที่นักการตลาดและนักโฆษณาต้องรู้ครับ สำหรับเรื่องแรกนะฮะที่เป็นเทรนด์นะครับที่เกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นอะไรที่น่าจะมาใหม่นะฮะสำหรับปลายปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับจนถึงต้นปีหน้า สองพันยี่สิบ นะฮะอย่างแรกเลยนะครับก็คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยหลักๆเนี่ยคงไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่า subculture ของผู้บริโภคนี่แหละจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จริงๆเนี่ยคือใน session เนี้ยพี่หนึ่งอัศวินนะฮะก็ได้มีการตั้งคำถามกับพวกเราเล็กๆน้อยๆนะฮะว่าเฮ้ยคิดว่าคนเราเนี่ยพฤติกรรมคนเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะฮะจริงๆเลยคนเรามันต้องเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบโอ้โหใหญ่โตมากนะครับสำหรับระยะเวลาแค่ประมาณหนึ่งปีนะฮะแต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมเล็กๆหรือว่ามันจะมีเหมือนกระแสสังคมอะไรบางอย่างที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศเราหรือว่าทั่วโลกก็ตามนะครับแต่ว่าพวกความต้องการของมนุษย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้วเนี่ยคงไม่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดบางอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับตัวอย่างเช่นอะไรนะฮะอย่างสมมุติว่าปี ในปีนี้ละกันนะครับ culture สิ่งหนึ่งที่เราคนไทยเนี่ยจะให้ความสำคัญกันเยอะมากเลยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการเมืองนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นปีหน้าสิ่งที่เราจะพูดคุยกันเป็นหลักเป็น topic ที่ไม่ว่าจะเป็นกระแสข่าวอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่องการเมืองอาจจะเบาลงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูอย่างอเมริกานะครับ หลังจากที่คุณทรัมป์เนี่ยมาเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมฮะ มีการบอกถึงแนวคิดนะครับว่าเขาเนี่ยจะปิดกั้นนะฮะ ไม่อยากให้คนที่เป็นชาติอื่นๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศนะฮะ มันก็เลยทำให้มีกระแสสังคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเท่าเทียมนะครับ ทางเชื้อชาติทางอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละความเป็น subculture เหล่านี้นะครับ มันก็จะส่งผลถึงงานโฆษณางานครีเอทีฟงานการสื่อสารต่างๆเหมือนกันนะครับ อย่างที่เราจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปเหมือนกันว่า Cannes Lions ในปีนี้เนี่ยงานที่ได้รับรางวัลเยอะมากนะครับ มักจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเท่าเทียมนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สอดคล้องกันทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าพูดถึงพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของคนนะฮะ แน่นอนว่าพฤติกรรมหลักๆของคนเนี่ยคงไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก แต่ว่ามันจะมี subculture บางอย่างในสังคมนั้นๆที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งในฐานะที่เราเป็นนักการตลาดหรือนักโฆษณาเนี่ยก็ต้องรับรู้แล้วก็ปรับตัวไปตามเช่นกันครับ เทรนด์ที่สองนะครับก็คือผู้บริโภคยุคใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับเขาเนี่ยจะมีความคาดหวังให้แบรนด์เนี่ยใส่ใจในเรื่องที่สังคมใส่ใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวอธิบายฟังสั้นๆนะครับว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับเราคงเห็นอยู่แน่นอนแล้วนะครับว่าในสังคมเรานะครับมักจะมีปัญหาอะไรต่างๆที่คนเราเนี่ยมักจะพูดถึงกันเป็นวงกว้างนะครับตัวอย่างเช่นปัญหามลพิษนะครับปัญหาในแง่ของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะครับพลาสติกขยะอะไรต่างๆนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยสังคมต่างๆเราก็มีการพูดถึงอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในมุมของผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเนี่ยพอเห็นว่าเฮ้ยแบรนด์ที่วันๆนึงเขาใช้งานอยู่เนี่ยบริโภคอยู่นะครับถ้าอยู่ดีๆเนี่ยแบรนด์เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ที่เป็นปัญหาเหล่านี้ของสังคมเนี่ยเขาก็จะรู้สึกผิดหวังจากแบรนด์เหล่านี้เหมือนกันนะครับมีตัวอย่างหนึ่งซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นนะครับแล้วก็คุณบีซาโร่เนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างทำให้เราแบบเออเห็นภาพชัดเจนมากนะครับก็คือมีแบรนด์ขายชานมอยู่เจ้าหนึ่งละกันนะครับขอไม่เอ่ยชื่อละกันนะครับแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็มีบริการนะครับเหมือนหลายๆร้านนี่แหละที่เปิดโอกาสให้ทั้ง Grab ไลน์ Man หรือว่าผู้ให้บริการในการแบบเป็นเหมือนตัวกลางในการซื้อของซื้ออาหารซื้อน้ำอะไรอย่างงี้ให้นะฮะก็ใช้บริการเขาเหมือนกันนะครับโดยที่มีวันหนึ่งนะฮะมีผู้บริโภคนี่แหละที่เขาสั่งน้ำชานมจากร้านนี้นะครับแต่ว่าพอได้รับแล้วนะครับเห็นว่าเฮ้ย ในถุงที่ให้มาเนี่ยมันมีพลาสติกเนี่ยมากถึงเจ็ดชิ้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแบรนด์นี้นะฮะเขามีการแบ่งใส่ไข่มุกก็ใส่กล่องหนึ่งนะครับใส่ชาก็ใส่อันหนึ่งใส่นู่นคือแบบมันมีพลาสติกเยอะมากนะครับจนทำให้คนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบรนด์นี้เขาถึงไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องการลดพลาสติกนะครับแล้วก็เลยได้โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียไปนะครับทำให้เกิดกระแสแบบโอ้โหยิ่งใหญ่เลยฮะคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เลยทำให้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นชัดเจนมากๆนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยคนเรานะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างคาดหวังมากๆนะครับเพื่อให้แบรนด์เนี่ยใส่ใจในสิ่งที่สังคมใส่ใจเหมือนกันนะครับดังนั้นสรุปเทรนด์ที่สองนะครับคือตอนนี้นะครับผู้บริโภคคาดหวังให้แบรนด์ใส่ใจในเรื่องที่สังคมใส่ใจแล้วนั่นเองครับ เทรนด์ที่สามนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคนะครับเขาคาดหวังให้ทุกธุรกิจที่เขาใช้งานอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับต้องเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันหมดยุคแล้วนะครับกับการมาแยกว่าเฮ้ยมันคือ traditional หรือว่าดิจิตอลหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับทั้งในแง่ของธุรกิจแล้วก็ในแง่ของการสื่อสารด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้นะดิจิตอลนะครับควรจะเป็น fundamental แล้วนะครับของเกือบๆทุกธุรกิจเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็ตามนะครับก็ควรจะมีการปรับตัวนะครับให้เหมาะกับพฤติกรรมของผู้บริโภคซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคเขาก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของเว็บไซต์โลกของแพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องคาดหวังแน่นอนนะครับว่า experience หรือประสบการณ์ที่เขาได้รับเนี่ยของแบรนด์นั้นๆเนี่ยโดยเฉพาะผ่านทางช่องทางดิจิตอลเนี่ยจะต้องสมบูรณ์นะฮะจะต้องตอบโจทย์ของเขานั่นเองนะครับ ตัวอย่างหนึ่งนะฮะก็คืออาจจะเป็นในแง่ของเว็บไซต์นะครับที่สมมุติว่าตอนนี้นะฮะผมสนใจแบรนด์นี้นะครับแล้วก็อยากจะเข้าไปหาข้อมูลนะครับว่าเฮ้ยสินค้านี้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าผมเข้าเว็บไซต์ไปปั๊บ กดเข้าปุ๊บอ่ะโหลดนานมากเลยนะฮะรอเกือบหนึ่งนาทียังไม่ขึ้นเนี่ยคราวนี้ก็ผมก็จะรู้สึกแล้วล่ะว่าเฮ้ยทำไมแบรนด์นี้มันเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็อาจจะทำให้รู้สึกแย่กับแบรนด์นี้ไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำให้ experience หรือว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยเสียไปนั่นเองนะครับหรือว่ามีตัวอย่างหนึ่งนะฮะสมมุติว่าเราโทรไปหา call center ละกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแต่ก่อนใช่ไหมฮะถ้าเราอยากพูดกับ call center เนี่ยแล้วเขาสายไม่ว่าง เราก็ต้องรอไปนะฮะรอไปเรื่อยๆไม่รู้นานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีบางเจ้าที่เขาก็มีบริการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับคือให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าเฮ้ยเราเลือกจะรอหรือว่าเราจะให้เขาโทรกลับมาภายในสามนาทีหรืออะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเฮ้ย คนที่เขารู้สึกว่าเออฉันเนี่ยไม่อยากรอเนี่ยเขาก็มีทางเลือกมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถมีตัวเลือกนะครับให้คนที่เป็น call center เนี่ยสามารถโทรกลับมาได้ด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆแบรนด์นะครับต้องทำความเข้าใจผู้บริโภคเหมือนกันนะครับว่าเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็พัฒนาความเป็นดิจิตอลความเป็นระบบ system อะไรต่างๆเหล่านี้แหละให้มันตอบโจทย์เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีมากที่สุดแก่ผู้บริโภคนั่นเองนะครับดังนั้นสรุปเทรนด์ที่สามนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยดิจิตอลนะครับต้องเป็นพื้นฐานต้องเป็น fundamental ของทุกแบรนด์แล้วนะครับเพราะว่าผู้บริโภคนะครับเขาคาดหวังให้เราเนี่ยเป็นดิจิตอลแล้วนั่นเองครับ และเทรนด์ที่สี่ของเราเทรนด์สุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือปัจจุบันนี้นะครับผู้บริโภคเนี่ยเขาจะมีความกังวลกับเรื่อง privacy ของ Data ของเขาเนี่ยมากยิ่งขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าพูดถึง Data นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เพื่อนๆน่าจะได้ยินกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ Data is a new oil นะครับเป็นคำที่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะวงการไหนนะครับทั้งเชิงธุรกิจหรือว่าในเชิงของการสื่อสารในการทำโฆษณา marketing อะไรต่างๆเนี่ยข้อมูลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนนะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยเวลาเราขอ Data อะไรต่างๆจากผู้บริโภคเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยอาจจะไม่ต้องอะไรมากนะฮะก็มีทำเป็นเหมือนแบบเป็นข้ออันนึงให้อ่านใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าอ่านเรียบร้อยแล้วกดโอเคยืนยันไปนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะยากขึ้นแน่นอนนะครับ ทำไมอยู่ดีๆคนเราอยู่ดีๆหันมาใส่ใจกับเรื่องความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของข้อมูลมากขึ้นล่ะนะครับลองนึกกลับไปดูนะครับว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราเจอกับอะไรกันบ้างนะครับอันนึงเนี่ยผมเชื่อว่าเกือบทุกคนน่าจะได้ยินแล้วก็เห็นข่าวนี้แน่นอนนะครับก็คือข่าวของ Facebook นะครับที่เขามีการทำข้อมูลรั่วไหลต่างๆนะฮะมีการไปขายข้อมูลอะไรบ้างล่ะนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็ทำให้ Facebook โดนปรับไปล่าสุดนี้นะครับก็มูลค่าเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้หลายๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานหรือต่างๆเองก็พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับว่าเฮ้ยถ้า Facebook เนี่ยจะไม่มีมาตรการเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลแบบนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะเริ่มไม่อยากใช้มากขึ้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งนะครับล่าสุดนี้เลยคนไทยเราเองนะครับนิยมใช้แอปพลิเคชันอันนึงมากเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนหน้าเราให้มีอายุเพิ่มขึ้นนะครับก็โหใช้กันเยอะแยะมากนะครับแชร์รูปอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าพอได้เห็นข่าวหลายๆช่องนะฮะหลายๆเพจที่แบบว่าทำข่าวกันออกมาว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่าการที่คุณเนี่ยเอาภาพของคุณไปในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นการดูดข้อมูลรูปภาพของคุณเอาไปใช้งานนะ คราวนี้คนก็เริ่มเกรงกลัวกันนะครับแล้วก็พอรู้ว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นของรัสเซียยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับก็กังวลกันเลยนะครับว่าเฮ้ยข้อมูลอะไรของฉันเนี่ยมันรูปภาพฉันจะโดนไปทำอะไรหรือเปล่านะครับสิ่งเหล่านี้แหละนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ทำไมผู้บริโภคณปัจจุบันนี้เนี่ยถึงเริ่มมีความกังวลแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ privacy ของข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนะครับในอนาคตแบรนด์ต่างๆนะครับก็จะต้องหาวิธีการนะครับที่มันครีเอทีฟมากขึ้นแล้วก็ทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยเขารู้สึกเต็มใจเหมือนเดิมนะฮะอาจจะไม่มีทางเต็มใจเท่าเดิมแหละแต่ว่าทำยังไงให้เขาเนี่ยยังแบบเออโอเคในการที่จะมอบข้อมูลอะไรต่างๆให้เรานะครับแล้วก็จะทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยเขารู้สึกสบายใจแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับดังนั้นสรุปเทรนด์ที่สี่นะครับก็คือปัจจุบันนี้นะครับผู้บริโภคเนี่ยเขาจะมีความกังวลในเรื่องของ privacy ของ Data ของเขามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ สี่ เทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับที่นักการตลาดและนักโฆษณาควรต้องรู้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะครับว่า สี่ เทรนด์นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง เทรนด์แรกนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยแน่นอนว่าพฤติกรรมหลักๆความเป็นมนุษย์ของเขาเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องทุกๆปีเลยเนี่ยคือเรื่องของ Subculture นั่นเองครับ ส่วนเทรนด์ที่สองนะครับก็คือตอนนี้นะครับผู้บริโภคเนี่ยเขาจะมีความคาดหวังมากๆนะครับให้แบรนด์ต่างๆที่เขาเนี่ยบริโภคอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับต้องใส่ใจในเรื่องที่สังคมให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจด้วยนั่นเองนะครับ และเทรนด์ที่สามนะครับก็คือตอนนี้นะครับผู้บริโภคนะครับเขาจะคาดหวังให้ทุกธุรกิจนะฮะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับความเป็นดิจิตอลเนี่ยต้องเป็นพื้นฐานใหม่ของทุกๆแบรนด์เลยด้วยนะครับ และเทรนด์ที่สี่นะครับเทรนด์สุดท้ายก็คือผู้บริโภคนะครับเขาจะมีความกังวลกับเรื่องของ privacy ของ Data ของเขาเนี่ยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแบรนด์ต่างๆก็จะมีความท้าทายนะครับในการขอข้อมูลจากผู้บริโภคเนี่ยยากมากกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียวครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่ ยี่สิบ ในวันนี้นะครับก็เชื่อว่าเทรนด์เหล่านี้นะครับเพื่อนๆก็คงได้รับฟังไปนะฮะแล้วก็คงเป็นประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการทำธุรกิจนะครับในการทำการตลาดแล้วก็การทำโฆษณาการสื่อสารต่างๆด้วยนะครับก่อนจากกันนะฮะก็ย้ำมันอีกเช่นเคยนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับในช่องทางที่เพื่อนๆกำลังฟัง Ad Addict Podcast อยู่นะตอนนี้กันได้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีความสงสัยนะฮะอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับก็แนะนำมันเข้ามาได้นะครับแล้วเราเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยผ่านทาง Ad Addict Podcast แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันวันอังคารหน้าตอนเช้าแบบนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Welcome to Ad Addict Podcast.